สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer สามหกเก้า ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิด ราศีสิงห์และลัคนาสิงห์สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ไอ ดี มาที่ believer สามหกเก้า ตรงท้ายของหัวข้อชื่อเรื่อง แล้วก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิป add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษลดให้ สาม ต่อ เนื่องจากเป็นโปรปีใหม่นะครับ คือพูดง่ายๆว่าให้ของขวัญปีใหม่นะครับ ห้า วันเท่านั้นนะครับสำหรับ ผู้ที่ต้องการดูดวงส่วนตัวได้ราคาพิเศษก็คือวันที่ ห้า มกราคมถึงวันที่ สิบ มกราคม วันที่ สิบ มกราคมเป็นวันสุดท้ายครับ add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ก็จะได้ราคาพิเศษลดให้ สาม ต่อครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์พื้นวาสนากำเนิด อิทธิพลของดวงโลกส่งผลต่อดวงชะตาของคนราศีสิงห์และลัคนาสิงห์อย่างไร เดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ ดูที่ลัคนาเป็นหลักนะ เพราะว่าลัคนาโบราณอาจารย์บอกว่าเป็นจุดตั้งต้นของดวงชะตาที่จะแบ่งภพเรือนได้ ส่วนคนที่ไม่มีเวลาเกิดจริงๆ มันจำเป็นแล้วแหละครับที่ต้องดูราศีเกิดนะครับ ทีนี้เรามาดูกันที่จุดกำเนิดของคนราศีสิงห์และลัคนาสิงห์อยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ได้ทั้งราศีลัคนา ใช้จุดเดียวกันครับ ตนุราศีสิงห์ตรงนี้เนาะ เรามาเริ่มต้นกันที่ดวงเมืองกับดวงโลกกันก่อน ซึ่งเป็นตัวอิทธิพลที่จะครอบคลุมชะตาชีวิตของเราอีก สองขั้นนะครับ คือราศีเมษเป็นราศีที่เริ่มต้นทุกอย่างนะครับ ตามจริงมันจะบอกอยู่นะว่าทำไมราศีเมษเป็นจุดเริ่มต้นนะครับ แต่เราขอไม่พูดถึงตรงนั้นเพราะมันนอกเรื่อง เราจะพูดเฉพาะว่าดวงโลกเนี่ยตั้งอยู่ที่ลัคนาเมษ ถามว่าทำไมไม่ทราบ แต่มันมีเหตุผลรองรับอยู่นะครับ แต่ว่าเราแค่ไม่จำเป็นต้องรู้อะเพราะว่าโอเค ในเมื่อโบราณอาจารย์เก็บสถิติมาว่าเป็นดวงโลกเป็นลัคนาเมษก็คือลัคนาเมษ มันมีอะไรให้เราศึกษาอีกเยอะ มันไม่จำเป็นต้องศึกษาหรอกว่าแต่ต้องทำไมต้องเป็นเมษอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ดวงเมืองอันนี้รู้จะอธิบายให้ฟัง ดวงเมืองเนี่ย ล้อไปกับลัคนาดวงโลกอ่าดวงโลกนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าลัคนาดวงเมืองเขาว่าดวงเมืองเนี่ยหมายถึงดวงกรุงเทพ คือกรุง เมืองไทยเราเนี่ยจะมีดวงโลกคุมไว้หนึ่งจุดใช่ไหมครับ คือเกิดบนโลกใบนี้ก็จะมีดวงโลกเนี่ยคุมไว้ คือลัคนาเมษสองคือดวงเมืองไทยเราเนี่ยไปตั้ง ไปล้อไว้กับลัคนาดวงโลกเนี่ย เพราะว่าคือเราเนี่ยเคยเกิดศึกสงครามในสมัยอยุธยา คือพม่ามาตีทำให้กรุงแตกใช่ไหมครับ แล้วเราก็เลยทำให้เกิดความแบบ บ้านเมืองโกลาหลและสัมละสายแตกคอกันคือแตกแยกกันไปหมดเลย สุดท้ายก็มารวมกันอยู่ที่ กรุงธนบุรีนะครับ กรุงธนบุรีเนี่ยจะเป็นกรุง เล็กๆชั่วคราวนะครับคือไม่ได้เป็นกรุงที่มันมันจะเป็นกรุงจริงๆหรอกนะครับแต่หมายถึงเป็นแค่กลุ่มคนที่มารวมตัวกันนะครับแล้วมีเอ่อเขาเรียกว่าสถาปนาของผู้ที่เป็นผู้นำขึ้นมาแต่ไม่เรียกว่ากษัตริย์เรียกว่าผู้นำเฉยๆผู้นำในการรวบรวมคนนะครับแล้วก็ใช้ดวงของตัวเองนี่แหละตามจริงผมรู้แต่ผมขอไม่พูด ชื่อแล้วกันนะครับคือรวบรวมเสร็จปุ๊บก็เลยคือใครที่ดูรู้ประวัติศาสตร์นะจะรู้ว่าเป็นใครนะครับก็คือรวบรวมรวบรวมกลุ่มคนเสร็จปุ๊บก็เลยอ่าเขาเรียกว่า ทำการสถาปนากรุงใหม่ขึ้นมาชื่อกรุงรัตนโกสินทร์นะครับก็คือให้รัชกาลที่หนึ่งเนี่ยเป็นผู้ปกครองนะครับแล้วก็คืนอำนาจทุกอย่างให้กับ ราชวงศ์นะครับก็คือให้กับราชวงศ์จักรีนั่นแหละนะครับก็คือให้ตั้งเสาหลักเมืองนะครับแต่รัชกาลที่หนึ่งนะเป็นผู้โปรดเกล้าให้ตั้งเสาหลักเมืองขึ้นมาโดยให้ลัคนาเมษเป็นตัวล้อไปกับดวงโลกเพราะว่าเราถูกการโจมตีจากศึกภายนอกนะครับและอาจจะมีศึกภายในด้วยทำให้เกิดการแตกแยกกันเพราะลัคนาเดิมของดวง กรุงศรีอยุธยาเนี่ยคือ อาโปธาตุน้ำนะครับเป็นราศีพฤษภนะครับเป็นราศีอ่อนเป็นราศี เป็นเพศหญิงเป็นราศีเพศหญิงนะครับมันอ่อนแต่มันทำให้เกิดข้อดีคือโภคทรัพย์คือสังเกตดูว่าสมัยอยุธยาเนี่ยถ้าใครดูเรื่องบุพเพสันนิวาสเอ่ยเรื่องของพรหมลิขิตเอ่ยเรื่องของ อ่าย้อนยุคไปในสมัยอยุธยาเราจะรู้เลยว่ามันจะเกี่ยวข้องกับการค้านะครับการลงทุนการค้าหรือการเปิดการค้าเสรีประเทศไทยเราเนี่ยโอเพนมาตั้งแต่สมัยนู่นแหละอยุธยานะครับแต่จริงอาจจะสุโขทัยด้วยซ้ำเพราะ รับวัฒนธรรมหลั่งไหลมาจากอินเดียสูงมากก็คือการเผาเทียนเล่นไฟอะไรเงี้ยเกี่ยวเกี่ยวข้องกับ อาณาจักรโบราณที่เกี่ยวข้องกับธาตุไฟนะครับเพราะว่าจะไปอยู่ในเนินเขาด้วยอยู่ในตำแหน่งของกรุงสุโขทัยก็คือ เมืองสุโขทัยในปัจจุบันนี้แหละครับแต่ว่าคือจังหวัดสุโขทัยอะแต่ว่าพอลงมาอยุธยาเป็นธาตุน้ำละแต่ว่าไฟกับน้ำเนี่ยมันปะทะกันก็จะมีช่วงรอยต่อนิดนึงแต่มีคนประสานกาวใจอยู่นะครับอันนี้คือประวัติของการได้มาตั้งแต่สมัย กรุงสุโขทัยซึ่งมีข้อมูลประวัติน้อยมากนะครับแต่ว่าผมก็บังเอิญรู้มาพอดีนะครับ ก็เอาเป็นว่ามีการผสานรวมกันเป็นอยุธยาก่อนพออยุธยาเสร็จแตกกลายมาเป็น กรุงธนบุรีอยู่แป๊บเดียวแล้วก็มาคือเป็นแค่การรวบรวมแล้วก็ รอเวลาประมาณ สองถึงสาม ปีเท่านั้นเองครับแล้วก็ตั้งกรุงรัตนโกสินทร์ขึ้นมาใหม่เพราะดาวเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างพอใจแล้ว ทีนี้ลัคนาเมษคือลัคนาที่บึกบึนเป็นตัว อะไร เป็นตัว แข็งแรงที่จะทำให้ต่อต้านกับข้าศึกได้เพราะดาวประจำตัวคือดาวอังคารอังคารคือการ action ต่อสู้และเป็นดาวแห่งเทพสงครามดังนั้นแล้วลัคนาเมษจะแรงกว่าลัคนาพิจิกเพราะพิจิกมันเก็บเงียบมันแปลว่ายอมแต่ราศีเมษมันไม่ยอมไงมันสู้ดังนั้นเนี่ยไทยบอกว่า ถึงไทยนี่รักสงบแต่รบก็ไม่ขาดเพราะว่าในทางดวงจีนเนี่ยเขาบอกว่า เมืองไทยเนี่ยอยู่ในตำแหน่งของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นธาตุไม้หยินไม่ใช่ไม้หยางนะครับแต่เท่าที่ดูมามันมันแบ่งเขตเนี่ยมันเหมือนเป็นไม้ใช่ไหมแต่เขาไม่ได้บอกว่าไม้หยินไม้หยางหรอกแต่เราคิดว่ามันเป็นไม้หยางเพราะเคยได้ยินว่าเป็นไม้หยางแต่ตามจริงไม่ใช่มันเป็นไม้หยินเพราะว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีวัฒนธรรมที่อ่อนโยนอ่อนหวานจะเป็นไม้หยางได้ยังไงมันก็ต้องแข็งทื่อเหมือนกับพวก อ่าพม่าอะไรเงี้ยเออแต่อันเนี้ยเราเป็นแบบอ่อนโยนอ่อนหวานอ่อนไหวเนี่ยครับคนไทยเนี่ยเซนซิทีฟง่ายดราม่าเก่งน่าจะบอกว่าเป็น อย่างได้ไงอย่างมันคือการ ไม่คิดอะไรอ่ะ ก็คือหมายถึงว่าซื่อๆทื่อๆตรงๆดิบๆนะครับ คือธาตุไม้คือธาตุที่มันดิบนะครับหมายถึงว่าเป็นคนที่แบบ ห้าวๆ รุนแรงอย่างเงี้ยครับติดความรุนแรงนิดนึงแต่ว่าถ้าเป็นไม้หยินคือความอ่อนโยน friendly ใครมาก็เปิดรับหมดอาจจะเป็นไม้หยางได้ไงถูกป่ะครับนั้นก็ต้องเป็นไม้หยินสิเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะมีคำว่าเฉียงใต้ด้วยก็แปลว่ามันเป็นธาตุไม้หยินครับอ่ะประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยคนไทยจึงอ่อนโยนอ่อนหวาน แอล จี บี ที รุ่งเรืองครับอ่านั่นแหละก็เพราะว่าอย่างนี้แหละมันไม่ใช่ไม้หยางมันเป็นไม้หยินนะครับทีนี้ อ่าเนี่ยมันดูได้เลยชัยภูมิของฮวงจุ้ยซึ่งมันตรงมากทุกอย่างมันมันบ่งบอกมาในรวมมาด้วย เนี่ยถ้าใครเรียนรู้เยอะครับก็จะมีข้อมูลเยอะนะดังนั้นเนี่ยเวลาใครที่ชอบโหราศาสตร์ไทยเนี่ยศึกษาดวงแต่มันมีให้ศึกษาน้อยครับถ้าคนไม่รู้จริงๆว่าต้องศึกษาตรงไหนอะไรยังไงไม่มีทางรู้เพราะว่าโหราศาสตร์จีนเป็นอะไรที่แบบค่าดูก็แพงแถมยัง เอ่อรู้ไหมว่าค่าดูเนี่ยเป็นพันขึ้นไปนะครับไม่มีคำว่าต่ำกว่าพันนะอ่าแล้วได้นาทีเนี่ยมีหลายเจ้าเลยยี่สิบนาที หนึ่งพัน บาทอืมเดี๋ยวเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับคุณคิดดูว่าแพงไหมเออ เราดูไม่ได้กันหรอกนะครับ ในสมัยนี้นะตอนนี้นะในเศรษฐกิจไม่ดีอย่างเงี้ยแต่ก่อนหน้านั้นดูได้แต่มันจะดูไม่ได้ ผมก็ยังไม่เคยดูเลยแต่โชคดีที่ได้ดูฟรีมาครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อที่ เอ่อ ลัคนาสิงห์บ้างอ่ะเดี๋ยวบางคนบอกว่าพูดเยอะเกินเยอะอ่ะเรามาดูกันต่อ คือที่พูดเนี่ยหนึ่งอยากให้ทุกคนรู้ว่าผมมีข้อมูลนะไม่ได้พูดมั่วไม่ได้นั่งเทียนพูดสองคือเราอ่ะ เออรู้จริงอ่ะประมาณนั้นสองเนี่ยคืออยากให้ทุกคนรู้ต้นที่มาการที่เรารู้ต้นที่มาจะทำให้เราเนี่ยคิดระบบเป็นระบบและทำให้ลึกซึ้งนะครับตัวที่สามเนี่ยคือการที่อยากให้ทุกคนเนี่ยได้เรียนรู้ไว้บ้างด้วยว่ามันอย่างน้อยได้ความรู้เข้าเข้าหัวเราเนี่ยมันจะได้ทำให้เราอ่ะมีอะไรที่สามารถ เขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับเป็นหลักฐานอ้างอิงได้นะครับประมาณนี้ก็เลย พยายามอธิบายบ้างนะครับแต่ทีนี้เรามาดูจุดที่จะเข้าเรื่องคือ ลัคนาดวงเมืองดวงโลกเนี่ยพอตั้งให้ความเข้มแข็งอยู่ที่ลัคนาเมษเนี่ยเป็นเสาหลักเมืองลงปุ๊บเนี่ยก็จะได้ลัคนาเมษเป็นลัคนาตนุใช่ไหมครับทีนี้ราศีสิงห์เป็นภพอะไรล่ะหรือเป็นจุดใดของดวงโลกกับดวงเมืองไทยนับไปเรื่อยๆนะครับตนุกดุมภาสาชาพันธุปุตตะราศีสิงห์เป็นภพปุตตะคือตนุอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับราศีสิงห์แปลว่าคนราศีสิงห์เนี่ยเป็นภพปุตตะของดวงเมืองและดวงโลกผมบอกเลยว่าคนราศีสิงห์เนี่ยโชคดีมากปุตตะเนี่ยหมายถึงผลผลิตหรือลูกนะครับลัคนาดวงเมืองกับดวงโลกเนี่ยเป็นพ่อแม่ของคุณคุณเนี่ยคือลูกของดวงเมืองดวงโลกแปลว่าคนราศีสิงห์เนี่ยถูกประคบประหงมมาตั้งแต่เกิดนะครับคือพูดง่ายๆว่า แล้วยิ่งดวงเมืองไทยนะยิ่งสนับสนุนให้ราศีสิงห์เนี่ยเด่นดังด้วยอีกต่างหากเพราะว่าอาทิตย์เนี่ยคุณสังเกตดูนะครับนักการเมืองไทยเนี่ยคนที่จะมาเป็นนักการเมืองไทยได้เนี่ย จะต้องมีดาวอาทิตย์เด่นกันทุกคนถ้าไม่งั้นไม่ได้เป็นนะครับเออเพราะว่าดวงเพราะดวงเมืองไทยเราเลือกมาแล้วว่าจะต้องเด่น แต่ถามว่าบางคนเด่นแล้วมันไม่เห็นจะได้เรื่องเลยเออจริงแต่ต้องบอกไว้ก่อนว่า ดวงเมืองไทยเนี่ยถูกออกแบบมาแบบนั้นคือคือบางทีอ่ะ มันไม่สามารถเลือกได้ทุกอย่างบางคนจะบอกว่าโอ๊ยทำไมโบราณอาจารย์เลือกมาแบบนี้มันไม่เห็นจะดีอย่างนี้มันคือเราต้องเข้าใจก่อนว่าเราถูก พ่ายแตกกรุงแตกอ่ะเออแต่เราไม่อยากเป็นแบบนั้นน่ะแต่มันมีศึกนู่นนี่นั่นมันมีปัญหาตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นมันแค่ภายเล็กภายเรื่องเล็กเรื่องน้อยซึ่งเราต้องมองข้ามเพราะถ้าเราไม่มองข้ามเราจะต้องเสียของใหญ่เข้าใจป่ะครับเอออย่างรัชกาลที่ห้าสูญเสียฝั่งขวาของแม่น้ำโขง ทางใต้นะครับให้กับ มาเลเซียอย่างเงี้ยครับเออแล้วก็เล็กๆน้อยๆทางภาคเหนือเนี่ยให้กับพม่ากับลาวเยอะแยะมากมายคือใครที่รู้ลักษณะของการที่ไทยเสียดินแดงตรงไหนบ้างอ่ะเราจะรู้เลยเขาเรียกว่าอะไรยี่สิบสามสิบกว่าครั้งอ่ะเยอะมากนะครับแต่มันเล็กๆน้อยๆเนาะมีใหญ่ๆก็คือฝั่งขวาแม่น้ำโขงนั่นแหละที่เยอะที่สุดแต่เอาเป็นว่าเราก็ยังมีประเทศให้อยู่และกว้างใหญ่ไพศาลขนาดนี้นะครับอีกอย่างหนึ่งคือคือเราเราอย่าไปโทษว่า สมัยโบราณทำไมคิดแบบนี้ต้องบอกไว้ว่าเราต้องขอบคุณเขามากกว่าที่เขาเนี่ยรักษาดินแดนไว้ให้เราในปัจจุบันนี้ได้ขนาดนี้นะครับเก่งมากแล้วนะครับที่เขาทำเราต้องยกย่องครับอย่าไปหักล้างอย่าไปอะไรแบบนี้เหมือนเขาได้สิทธิ์ล้างครูหรือจะไปหักล้างบรรพบุรุษอย่างเงี้ยไม่เอาไม่ดีเป็นลักษณะของความที่คิดคิดไม่ซื่อไม่มีความซื่อสัตย์นะครับเราต้องมีแต่ ยินดีแล้วก็ภูมิใจในสิ่งที่ บรรพกษัตริย์แล้วก็คนที่ เป็น คนอนุชนรุ่นหลังนะครับที่เสียสละเลือดเนื้อที่ให้เรามีทุกวันนี้นะครับเราต้องพูดอย่างนี้เราต้องคิดอย่างนี้ ทีนี้ปุตตะเนี่ยเข้าเรื่องสักทีปุตตะเนี่ยมันคือผลผลิตดังนั้นราศีเมษกับราราศีเมษและลัคนาเมษเนี่ยเป็นตัวพ่อแม่ของคนราศีสิงห์นั้นคนราศีสิงห์เนี่ย จะโดดเด่นจะเด่นดังเพราะอาทิตย์เนี่ยเป็นอุดอยู่ในราศีเมษอยู่ในดวงเมืองหมายถึงว่าคุณจะได้รับความ เอ่อเขาเรียกว่าให้ความสำคัญนะครับเพราะว่าปุตตะคือบุตรบุตรมาอยู่ในเรือนตัวเองแต่เป็นอุดแปลว่าข่มตัวเองอยู่เลยนะครับดังนั้นคนราศีสิงห์เนี่ยมีดวงข่มนะครับมีดวงที่แบบเป็นผู้นำเป็นดวงข่มเป็นดวงที่จะได้ดีเป็นดวงที่มีความวาสนาบารมีที่ดีนะครับเหมือนสิงห์นั่นแหละครับแต่ มันก็ต้องแล้วแต่บุคคลที่มีอะไรซ่อนอยู่ข้างในนะครับที่ที่เป็นดวงของแต่ละคนนะเนาะอ่าแต่ว่าเอาเป็นว่าดวงเมืองกับดวงโลกเนี่ยส่งผลมาเป็นพอปุตตะปุตตะแปลว่าอะไรปุตตะแปลว่าบุตรบริวารการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆการบันเทิงเริงใจ การเสี่ยงการลงทุนการค้าขายแล้วก็เกี่ยวข้องกับ อ่าไม่ไม่ใช่การค้าขายขอโทษทีการลงทุนได้เฉยนะลงทุนได้หลายรูปแบบไม่ใช่หมายถึงเฉพาะค้าขายแล้วก็หมายถึง เอ่อมันติดปาก แล้วก็อะไรอีกอ่ะเอ่อ ไอเดียโปรเจกต์ ความคิดสร้างสรรค์แรงบันดาลใจดังนั้นคนราศีสิงห์มีแรงบันดาลใจเยอะมีความคิดเยอะธาตุไฟเนาะ มันไม่นิ่งครับมันคิดอยู่ตลอดเวลาอย่าลืมนะว่าคนราศีสิงห์เป็นธาตุไฟไม่มีอยู่บนโลกใบนี้ธาตุไฟเป็นบาปธาตุไม่มีอยู่บนโลกใบนี้มันเป็นธาตุที่ต้องอาศัยการยึดเกาะเชื้อเพลิงหมายความว่าต้องมีเชื้อเพลิงให้กินก่อนไฟถึงจะลุกขึ้นได้ดังนั้นพอหมดเชื้อเพลิง ตัวเองก็จะดับไปเลยหายไปเลยในโลกใบนี้เหมือนกันดังนั้นเนี่ยเชื้อเพลิงที่ดีที่สุดคือเงินครับในคนราศีสิงห์เนี่ยเขายังบอกว่าอาทิตย์กับศุกร์เนี่ยเป็นดาวคู่สมผลนะครับแต่เป็นกาลกินีกันด้วยมันหมายถึงทางด้านดีและด้านเสียในตัวหมายความว่าคนราศีสิงห์คืออาทิตย์ถ้าเผื่อเรามีอำนาจละเราต้องแสวงหาการเงินเพื่อที่ให้ได้มาซึ่งความร่ำรวยดังนั้นเนี่ย อาทิตย์กับศุกร์มันจะเป็นคู่สมพลกันมันจะดึงดูดกันเองหมายความว่า คนที่มีชื่อเสียงคือสมมตินะเอาง่ายๆเหมือนนักการเมืองนะครับหรือพวกมีอิทธิพลต่างๆเนี่ยก็มักจะไปคบค้าสมาคมกับพวกพ่อค้าเพราะพ่อค้าเนี่ยคือคนที่ให้ผลประโยชน์เราได้มากที่สุดแต่มันจะมีทั้งด้านดีและด้านเสียหมายความว่าถ้าเราทำบริสุทธิ์ใจไปด้านดีก็ดีไปแต่ถ้าเราทำผิด ไปช่อฉนไป อ่าอะไรนะใต้โต๊ะไปนู่นนี่นั่นน่ะอันนี้ก็จะเป็นอีกเวหนึ่งนะครับดังนั้นเนี่ยต้องมาระวังเรื่องของอำนาจที่ได้มาในความเป็นตัวตนเนี่ยหรือเราสร้างขึ้นมาเองเนี่ยมันก็จะเป็นดาบสองคมถ้าดาบที่คมที่ดีหน่อยก็หมายความว่าโอเคเราอาจจะรัดคิวให้และอาจจะเอื้อให้กับเขาได้บ้างในสิ่งที่ไม่ผิดกฎหมายนะครับแต่เราช่วยเขาได้เราก็ได้เงินค่าตอบแทนมาอันนี้คือถูกต้องนะครับอย่างเช่น เอ่ออ่ะไปเคลียร์ตรงนี้ให้หน่อยฉันก็ได้เงินค่าคอมมิชชั่นมาอย่างเงี้ยครับเหมือนคล้ายๆกับนายหน้านั่นแหละไม่ได้ขายตรงๆแต่ว่ามีการช่วยเหลือเบื้องหลังสุดท้ายก็ได้ค่าคอมมิชชั่นนะครับก็ไม่ได้ผิดอะไรถูกปะครับเออแต่ต้องจ่ายส่วนต่างให้ฉันนะก็แค่นั้นเองดังนั้นเนี่ยก็เป็นลักษณะนี้ได้ดังนั้น พ่อค้ากับผู้มีอิทธิพลก็มักจะคบค้าสมาคมกันเพราะมีผลประโยชน์ร่วมกันอีกอย่างหนึ่งคือพ่อค้าก็ต้องการคนที่ช่วยเหลือเคลียร์ทางให้คือผู้มีอำนาจเพราะบางทีมันต้องรอคิวมันนานฉันอยากได้ตอนนี้ฉันจะขายตอนนี้ก็ฉันกำลังขายดีอะไรแบบนี้หรือแบบปัญหาอันเนี้ย ช่วยเร่งด่วนในการแบบตรวจสอบให้เร็วกว่านี้ได้ไหมหรือแบบ ผ่านแดนให้เร็วกว่านี้ได้ไหมอะไรแบบเนี้ยคืออำนวยความสะดวกแต่ไม่ได้หมายถึงว่าต้องทำผิดกฎหมายหมายถึงว่าอ๋อหลับตาข้างนึงปล่อยปล่อยไปอย่างนี้ไม่ใช่อย่างนั้นแต่หมายถึงว่ามันต้อง อ่าช่วยเคลียร์ทางช่วย ช่วยช่วยเป็นหูเป็นตาหรือใส่ใจดูแลนิดนึงอ่ารีบหน่อยให้ กระบวนการมันเร็วขึ้นอะไรแบบนี้นั่นแหละคือได้เนาะอันนี้เราก็ต้องผ่อนปลนไปในทางที่ถูกต้องนั่นเองครับ มันอยู่ที่คุณธรรมนะ สิ่งไม่ได้แปลว่ามีคุณธรรมกันทุกคนแต่ถ้ามีคุณธรรมก็จะดีหน่อยมันจะทำให้เรากินได้ยาวๆแล้วก็สามารถเอ่อ ได้อะไรที่ผลประโยชน์เนี่ยได้อย่าง ถาวรแต่ถ้าเรา ไปทำผิดไปโน่นไปนี่ไปหมกเม็ดไปทำอะไรไม่เสี่ยงๆแบบไม่ ไม่ถูกกฎหมายอย่างเงี้ยอันเนี้ยกินได้ดีก็จริงแต่สุดท้ายอ่ะ มันจะพังพินาศมันจะไม่เหลืออะไรดังนั้นเนี่ยก็เป็นว่าน้ำซึมบ่อทรายดีกว่ามันจะปูรากฐานได้มั่นคงและยาวนานต่อไปนั่นเองนะครับไม่ผิดต่อใจไม่ผิดต่อศีลธรรมและไม่ผิดกฎหมายด้วยจะดีกว่านะครับทีนี้ปุตตะเนี่ยสุดท้ายอยากจะ ให้ข้อมูลไว้ว่ามันคือสิ่งที่คุณเนี่ยมีแรงบันดาลใจมีสิ่งที่คุณจะก้าวพัฒนาไปทุกอย่างคนราศีสิงห์เป็นราศีกลางธาตุคือมีความโลภเป็นนิสัย นะครับอันนี้โบราณอาจารย์เขาบอกมาผมก็เป็นราศีพฤษภแต่เกิดราศีนะไม่ใช่ลัคนา ก็เป็นราศีพฤษภก็มีลักษณะนี้เหมือนกันคือคำว่าโลภในที่นี้อย่างเช่นถูกใจ ซื้อมาแล้วโอ้ยใช้ดีจังเลยซื้ออีกหนึ่ง หรืออยาก บางคนเนี้ยชอบซื้อมาเลยสองอย่างผมเป็นคนแบบนั้นเลยคือแต่แต่ต้องดูเงินทองก่อนนะครับว่าเราเช่นสมมติว่ามันราคาถูกมันไม่กระทบกับการเงินของเราเราจะจัดทุกสีทุก ยี่ห้ออ่าทุกแบบเอามาหมดเลยนะครับคือชอบแบบเนี้ยชอบหลากหลายชอบเยอะชอบแบบชอบมากเอามาหมดเลยแต่ถ้าเผื่อรู้สึกว่ากระทบเราจะไม่เอาทันทีเราจะรู้สึกว่าเออมันคือไม่ใช่ของเราหรอกเราก็เลยไม่เอาตัดออกไปแต่ถ้าเผื่อสมมติว่ามันแพงขึ้นมานิดนึงมันมันอาจจะกระทบได้ในอนาคตงั้นเราเอาแค่สองแล้วกันก็คือเอาเอาคละแบบมาอย่างละหนึ่งเอาแบบสวยๆดีๆที่ชอบนะครับหรือสองสี แต่ถ้ามันแพงจนแบบ เฮ้ยกระทบแน่ๆเลยการเงินงั้นก็เอามาหนึ่งแล้วกันอะไรเงี้ยไม่เอาที่ชอบที่สุดไม่เอาไม่เอาหลายอันหรอกเดี๋ยวมันจะกระทบการเงินอะไรเงี้ยก็ก็แล้วแต่ความจำเป็นนะครับดังนั้นเนี่ยก็ดูด้วยว่า เนี่ยรู้จักลดทอนความต้องการของเราลงมาเนี่ยคือมันตอบสนองได้แต่มันลดลงก็ไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยเราก็ได้ในสิ่งที่เราต้องการดังนั้นเนี่ยเป็นวิธีที่ดี มันจะไม่ทำให้เราลำบากได้ในอนาคตแปลว่าเราทำอะไรอยู่บนความพื้นฐานของความเป็นจริงนะครับแล้วก็ความถูกต้องแล้วก็ไม่เดือดร้อนในอนาคตเพราะอย่าลืมนะไฟไม่ฟางฟางหมดเชื้อไฟไฟก็มอด ก็ดับดังนั้นเนี่ยก็กลายเป็นว่าถ้าเราใช้เงินเปลืองจนเกินเหตุสุดท้ายเราไม่มีอะไรให้ยึดติดชีวิตเราก็ดับวุบเช่นเดียวกันครับฝากไว้ด้วยเนาะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ